มันบ่แม่นพ่ออุ๋งเพิ่น ลงเฟซใน ไอ้ทุเรียนเพิ่นนี่ว่าซั่น เอาว่าแต่มันอื่นอิหยังว่าซั่น
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวศักดิ์เขยใต้อีกเช่นเก่าเช่นเคยครับ นี่ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่บ่าวศักดิ์มาอัปเดตสวนลุงอุ๋งเนาะครับเนาะ สวัสดีครับลุงอุ๋ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปาดดกเนาะทุเรียนเจ้านี่เนาะ ปาดต้นนี่ สิเอาไว้หลายปานใดนี่
คิดว่าประมาณจัก30 40นี่ล่ะ
โอ้
จัก40นี่
แต่งแล้วไอ้ แต่งแล้วหลายปานใดแล้ว
ม้วนแตงม้วนนี่ก็เพื่อไปไว้
เพื่อขาดเพื่อเหลือแม่นบ่
เพื่อขาดเพื่อเหลือก็สิวางร้อยนี่ล่ะ
เออ
แต่เพื่อมันถีบนะ
เพื่อถีบ
แต่หากสิเอาอยู่วางแค่40
เบ็ดเสร็จสุดท้าย40
เพราะมันเป็นทุเรียนใหม่ ทุเรียนต้นใหม่นะมันสิจับหลายกว่านั้นก็บ่หาเอาหรอก
เออ
ย่านต้นมันตาย
อย่างกำลังต้นบ่พอ ดกเด้พี่น้องเอ้ย นี่ขนาดว่าลูกเท่ากับปั้นนะครับ แต่คันลูกใหญ่กว่านี้เดี๋ยวบ่าวศักดิ์มาอัปเดตให้เบิ่งใหม่
ลูก2-3 โลเฮ็ดจังได๋ว่าติ
ถ่ายมึงไกลๆพี่น้อง
นี่ฮะอยากให้มันเลี้ยงกันหลาดป่าไปจังซี่นะสั่งแต่มันเป็นจุ่มอยู่
ป๊าดน้องกิ่งนี่ นี่คือบ่ทันแต่งออกนะครับ คือกะค่อยๆแต่งไปเรื่อยพี่น้องการหลุดการล่วงคอยแต่งลูกขี้ลายก็เอาออกไปเรื่อย ปีนี้ พ่อใหญ่อุ๋ง
ต้นทั้งใจที่รุดหลายเพราะมันยุ่มแห้งยุ่มหลายแห้ง
เออ
แม่มันถีบออกต้องอยู่
บ่ได้รับแดดบ่
มันบ่ได้ถีบแดดมันเขา แต่ว่าเฮานี่เดี๋ยวเฮาสิไล่ตัดงาคือตัวว่าเด้อ งาม้วนมาหากันเฮาสิไล่ตัดเบิดเลย
เออมันไปหากันแล้ว
มันเกินกันครับ
ให้น้ำจักมื้อทีนึงนี่
สองมือมือหนึ่งสองมือนี่นะ
อ๋อ
ให้ดูหลายก็บ่ไหวน้ำมัน
<laughs> น้ำมันแพงเนาะ
น้ำมันแพง
ให้ดนประแดนแต่ละรอบ
30 นาที20 นาทีนี่นะ
ให้โดดไป20-30 นาทีนะครับ อ๋อต้นนี้คือคักแท้ จังจังจังพูดพี่น้อง อยู่เทิง
กับต้นนี้ที่หน่วยก็สิทอกันเบิดเลย ต้น
ดันน้ำให้หลายกว่านี้เนี่ยจักหน่อยเด้อ ว่าดันน้ำให้หลายกว่านี้เนี่ยจักหน่อย
จังว่า
น้ำหลายอาหารขึ้นหลาย น้ำมันเริ่มแดง
แต่ว่าซาใจอยากใส่คู่มือเนี่ยน้ำมัน
บ่ใส่เฮาใส่คือเก่าเฮาล่ะแต่ว่าเฮาหักเพิ่มขึ้น
แต่หากใส่ฤดู
ใส่กะว่าเฮาใส่30ขึ้นไปเลย40นาที ใส่หลายกะมันกะอาหารมันก็ขึ้นหลายตัว
มันก็แม่น
ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ13 13 21อ่ะได้แห้งปีนี้
ตัวนี้ก็กำลังเป็น
เสียนะครับเสียอุ๋งนะครับ ธรรมดาเด้อพี่น้อง เสียอุ๋งนะครับ นี่ขนาดลูกเล็กนะพี่น้อง ลูกใหญ่กว่านี้รับรองได้ว่าไม่เห็นต้นนะครับ เบิ่งเสือกเอาพี่น้อง ดูการโยงเสือกเอาแต่ละกิ่ง นี่บ่าวศักดิ์ก็มาอัปเดตให้ FC พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนะครับ สิคอยทยอยไปอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
สังเกตเบิ่ง ตัวอยู่ห่างๆนี่ หน่วยสิงามกว่าม่วนนี่
ห้ามกลัว
นี่
นี่เป็นการ
เบิ่งต้นมันบ่ได้รับแสงติล่ะ
ลุดล่วงนะครับมันถีบรุ่นกันเองพี่น้องนี่
เห็นมันถีบลง
ถีบรุ่น
แต่กี้เต็มไปหมดเลยนี่ มันถีบออก
ถีบรุ่น รุ่นพี่ถีบรุ่นน้องออก
ม่วนไอ้ยั่งอยู่นี่มีแต่รุ่นพี่เบิด
รุ่น
ม่วนยั่ง
น้องเนี่ยมันเอาไว้ข้างล่างไว้ล่ะ
ตัวนี้บ่ได้ดอกเอาจัก20หรือบ่ถึง20ก็เอาดอกตัวนี้ คือว่ามันบ่พอแสง
แสงมันบ่นั่นเนาะ
เดี๋ยวว่าเอาลูกออกแล้วเขาสิไล่ตัดงาเบิด
เออ
ตัดม้วนงาเบิ่งตัวนี้ห่างๆที่ละนี่
เออ
บาดนี้มันบ่คือกันได้กับต้นนี่หน่วยมัน แต่รุ่นดอกพร้อมกันอยู่
เออ
แต่หน่วยใหญ่
หน่วยไปไวกว่าดอก
หน่วยไปไวกว่า ต้นนี้กับต้นพุ่นคือเบิ่ง
เออ ไปพายางชมเนี่ย FC เห็นนะครับ เพิ่นก็ ลุงอุ๋งก็ใส่ปุ๋ย ไปรอบหนึ่งแล้วพี่น้อง เพิ่งใส่นะครับ โอ้ต้นนี้พี่น้องเอ้ย มันซ่อนเด้
ต้นนี้สูงสุดก็จะเอาไว้แค่20เท่านั้นละ
เออ
คือว่า20ก็หลายแล้วนะ
แม่นอยู่ นี่นับเบิ่งคร่าวๆก็ประมาณ
อ้าว
50 60เนาะ ประมาณนั้น
60ขึ้นนะ
เออ
50ถึง60แต่มันยังอยู่มันติดเบิดเฮ็ดจะได้ มันก็ตายขอรอซะแล้ว
<laughs> คันสำหรับผู้โลภก็เอาหมดแล้วเนาะ
บวย ตาย
นี่สำหรับทุเรียนใหญ่นะครับทุเรียนใหญ่ลูกอุ๋งพี่น้อง ลูกสวยลูกงามครับมีตัวหนึ่ง ต้นสองต้นสามต้น ทุเรียนใหญ่นี่สิมีสี่ต้นพี่น้อง มีอยู่สี่ต้นนะครับ นี่มามื้อนี้ว่าซักก็มาอัปเดตให้ สวนลุงอุ๋งเบิงนะครับสวนลุงอุ๋งนะครับทุเรียนแก ทำทุเรียนบนเขานะครับทุเรียนทำคนเดียวนะครับ เฮ็ดคนเดียวแกขึ้นโยงเองทุกอย่างพี่น้อง โดดขึ้นโดดลงคนเดียวนะครับ ใส่ปุ๋ยไปแล้วพี่น้อง สูตร13 13 21นะครับ บ่าวศักดิ์ก็มาอัปเดตให้ พี่น้องได้ชมสวนลุงอุ๋งนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง อย่าลืมนะครับผู้สนับสนุนรายการนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผ่านอยู่ทุเรียน ผ่านอยู่ดอก เที่ยวบ้านพ่ออยู่องพี่น้อง ป้ายลุงก็ดอกไม้นะครับ ป้ายนี่ก็เจไงเจไงยกมือแน่
ยกมือทำหยัง
ยกมือแน่ยกมือแน่เจไงแห่งไข่พ่ออยู่อุ๋งนะครับปีนี้ หลายบาทนะครับปีนี้ ขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ